สวัสดี เราเกล 안녕하세요 พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปกินอาหารเกาหลีกันค่ะ
กังนัมเนี่ยนะมีคนละครึ่ง
ร้านกังนัมบาร์บีคิวลาดกระบัง เปิดเวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเลยนะคะทุกคน เราก็เดินอย่างมั่นหน้ามั่นโหนกมากเลยนะคะ จะมากินบาร์บีคิวที่นี่ เปิดเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะ แทนแทน เข้าผิดร้านค่ะทุกคน <laughs> เราจะมากินบาร์บีคิวนะคะ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน เรามาถึงร้านตอนช่วงเที่ยงตรงพอดีนะคะทุกคน ทางด้านหน้าร้านนะคะ ก็จะเห็นเครื่องดื่มเยอะแยะเลยค่ะ เป็นสไตล์เกาหลีทั้งหมดเลยนะคะ
สักหน่อยไหมจ๊ะ
ราคาตามป้ายเลยค่ะ แอบแพงนิดนึง
ไหวเปล่า
เกลว่านะคะ แต่วันนี้คงไม่ไหว มองไปก่อนค่ะทุกคน บรรยากาศข้างในร้านนะคะทุกคนตกแต่งเป็นสไตล์เกาหลี ชิคๆ cool ๆ ชิลๆนะคะ วันนี้ทีมงานของเราเองนะคะ ก็แต่งตัวเข้ากับบรรยากาศหนาวๆของเกาหลีในตอนนี้มากเลยค่ะ เสื้อหนาวกันมาทุกคนเลยจ้าทุกคน Oh no นั่งถึงโต๊ะปุ๊บ น้องก็มาบริการปั๊บทันทีแจกอุปกรณ์ให้เราอย่างไม่รอรีรอช้านะคะ ค่าบริการนะคะในการมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นรายหัวนะคะ ผู้ใหญ่อยู่ที่ 329 บาท บวกค่าน้ำนะคะ 50 บาท รวมแล้วนะคะ เน็ตเลย 379 บาทค่ะ ส่วนราคาสำหรับเด็กนั้นอยู่ที่ 229 บาท ค่าน้ำนะคะอยู่ที่ 20 บาทค่ะ รวมแล้ว 249 บาท ราคานี้นะคะ ปรับขึ้นเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี่เองค่ะทุกคน ดูสิคะ เมนูอาหารหลากหลายมากนะคะ น่ากินทุกอย่างเลยค่ะทุกคน มาจะมา ไม่รอช้า เราก็ลุยเลยนะคะ ร้านนี้นะคะ ไม่ใช่มีแต่บาร์บีคิวปิ้งย่าง มีทุกอย่างนะคะที่แบบเป็นสไตล์เกาหลีให้เราได้เลือกชิมมากมายเลยค่ะ ข้าวเกาหลี คิมบับ จับแช ต๊อกป๊อกกี หรือซุปสาหร่ายนะคะ ซุปมิโซะ ซุปอะไรก็แบบ อลังการมากเลยค่ะทุกคน นี่เป็นห้องครัวของเขานะคะ ก็จะมีการทำพิซซ่าเสิร์ฟแบบแจกทุกโต๊ะเลยค่ะ คือดีงามพระราม 8 พระราม 9 พระราม 10 พระราม 21 กันเลยทีเดียวเชียว โอ้ย เห็นแล้วก็หิวค่ะ มาจะมา มาจ้า มาตำกันโลดเด้อสุคนเบิ่งเด้อนี่ มีบักอีหยังแน่นี่ โอ้ยละลานตาไปหมดนะคะ แซ่บหลายแซ่บเหลือแซ่บปะล้ำปะเหลือแซ่บเผลอกระดักกระดอพี่น้อง มาเด้อมาซิมน้ำเดียว ไก่นะคะราดชีสเต็มๆ แล้วก็มีน้ำแข็งนะคะ น้ำ refill เย็นเข้าไป ลิ้นเข้าไปค่ะ น้ำชาชาเขียวนะคะ โต๊ะข้าพเจ้าเองค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ ชอบที่สุดนะคะ ก็จะมีใบงานะคะ หอมๆ ขิวๆ แซ่บอีหลี กินแบบสไตล์เกาหลีแบบบ่ย้าน แบบนี้นะคะ ถูกปากราบปากของเกลเลยทีเดียวเชียวค่ะ พอเราย่างไปได้สักพักนะคะ กลับไปกลับมาปิ้นไปปิ้นมาจักหน่อยนะคะ เด็กบริการนะคะ ก็มาเปลี่ยนกระทะกระเทอะให้เราตลอดนะคะ ไม่มีคำว่าหม้อดำนะคะ หมุนเวียนกันมานะคะ เปลี่ยนอยู่หั่นล่ะจ้า เปลี่ยนจนว่าเอื้อยน่ะปิ้งซี้นบ่ทันได้สุกตอนหนึ่งอยู่ค่ะ ก็ย่างมาเปลี่ยนให้อีกแล้วค่ะ น่ารักจิ้มลิ้ม <laughs> ขออนุญาตพักยกนะคะ จากการเบิ่งผู้ชายนะคะ มาห่อหมูนะคะ ให้เพื่อนๆได้กินด้วยกันเด้อ เราก็จะใส่ใบงา ใส่กระเทียม ใส่หมูนะคะ ที่เราย่างนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มของเขานะคะ บวกด้วยกิมจิแตงกวานะคะ วันนี้กิมจิแตงกวารสชาติดีมากนะคะ เปรี้ยวนิดเดียวค่ะ แต่ถ้าคนที่ชอบกิมจิเปรี้ยวๆก็มีนะคะ ที่นี่ให้เลือกสรรเยอะมาก มาค่ะทุกคน นี่คำแรกของเกล หมูย่างสไตล์เกาหลีกินกับใบงา แซ่บหลาย เบิ่งหน้าอีหล่าโลด มาค่ะ คำต่อไปก็คือปูอัดห่อด้วยอิหยังวะ ตืดดๆตืดดๆ คิดบ่ออกสร้างมันนะคะ ก็คือกินไปฮ้อนไปนะคะ เป่าไปค่ะ ลวกปากไปค่ะ บ่แม่นหน้าฟินเด้อ ข้อยฮ้อนพี่น้อง อันนี้เป็นต๊อกบกกีของเขานะคะ รสชาติเหนียวนุ่มหวานกลมกล่อมนะคะ ทำมาได้ดีมาก เกลรู้สึกประทับใจกับตัวต๊อกบกกีของเขามากเลยค่ะ นี่หมูสามชั้น ถึงจะแพงแค่ไหนเราก็ได้กินดีอยู่ดี ของคุณภาพดีจริงๆค่ะร้านนี้ อันนี้เกลแนะนำเลยนะคะ หมูย่างของเขาเนี่ยก็คือว่าอร่อยเนื้อนุ่มแล้วก็สดใหม่ค่ะ จัดไปบ่อั้นยันบ่อยู่ค่ะ อย่าเบรกกันเด้อพี่น้อง ต่อไปนะคะก็มาห่อด้วยผักกาด ซิมเบิ่งนะคะว่ามันเป็นจั่งใด เอาแบบทุกรสทุกชาติจัดหนักจัดเต็ม แบบบ่เคยได้กินอิหยังมาก่อน จัดหนักจัดเต็มอีหลีเด้อค่ะทุกคน กินแบบอย่างอร็ดอร่อยมาแซ่บด้วยกันนะคะ พิซซ่าของเขาก็อร่อยค่ะทุกคน ได้อยู่ ได้อยู่เด้อ นั่น เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าคึดจักหน่อย อือหือ แซ่บบ่หนู อะแซ่บอยู่เด้อเอื้อย ก็พอได้อยู่ หนูอย่ากินข้าวปมเด้อเด้อล่ะ <laughs> <laughs> มันก็อร่อยอยู่นะคะทุกคน อร่อยอยู่ที่แปลว่าอร่อยบ่ได้ตั๋วกันเด้ค่ะแซ่บถ้าหญิงเกลว่าแซ่บมันก็คือแซ่บค่ะบ่ได้ตั๋วเรื่องความแซ่บนะคะ ทุกคนต้องไปตำอย่าให้ได้หญิงเกลนี่เม้ามอยนะคะ ว่ามันแซ่บเด้อแซ่บเด้อนะคะ ต้องลองต้องมาตำค่ะ รสชาตินะคะ คุ้มกับราคาที่เราจ่ายจริงนะคะ ดูนะคะ คุณภาพเนี่ยแม่นคักแม่นแล้วแม่นอีหลี แม่นเป็นตาแซ่บคักเด้อพี่น้อง เกลแนะนำจริงๆร้านนี้นะคะ ร้านกังนัมบาร์บีคิวลาดกระบัง มาเลยจ้า มากินกันนะคะทุกคน อร่อยจริงๆค่ะ เกล confirm สำหรับวันนี้เกลต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เกลด้วยนะ รักกันคิดถึงกันต้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย 안녕하세요 พบกันอีกครั้งนะคะ ทุกคน